ทวนก่อนที่เราจะไปลงมือทำโจทย์นะครับ ครั้งที่แล้ว เราเริ่มคุยกันเรื่องของ วิธีของ conjugate beam เนาะ ซึ่ง conjugate beam ย้ำอีกทีว่า เป็นเครื่องมือ นะเป็นเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการหาการโก่งตัวของโครงสร้าง โดยมีข้อจำกัดว่าใช้ได้กับคาน โอเคนะเอาไปใช้กับอย่างอื่นไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราดูครั้งที่แล้วเราจะเห็นว่ามันมาจาก bending เป็นหลัก โอเคนะมันไม่สามารถที่ไปใช้กับโครงสร้างอื่นที่ไม่ได้มี bending เกิดขึ้น คราวนี้ทวนกระบวนการสั้นๆนะครับ ถ้าเรามีโครงสร้าง ที่เราอยากจะหาการโก่งตัวใช่ไหม ผมอาจจะ ลองดูคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยมันน่าจะโก่งตัวยังไงเพื่อให้ทำความเข้าใจกันว่าเวลาเราพูดถึงการโก่งตัวแต่ละอันเนี่ยมันหมายความว่าอะไร โครงสร้างนี้เป็นคานยื่นใช่ไหมครับ support A เป็น fix นะ มีแรงกระจายกระทำอยู่บนคานนี้คานยื่นออกไปแล้วมีแรงกดลงไปเพราะฉะนั้น เราก็คงพอจะจินตนาการได้แหละว่า มันน่าจะโก่งอย่างนี้มั้งใช่ไหม มันน่าจะโก่งอย่างนี้ อันนี้เวลาเราหาการโก่งตัวเนี่ย ถ้าเราพูดถึงการโก่งตัวในแนวเส้นตรงก็คือในแนวดิ่งในแนวราบอะไรก็แล้วแต่เรากำลังพูดถึงปริมาณนี้ใช่ไหมครับ งั้นถ้าผมพูดที่จุด พูดถึงที่จุด B แสดงว่าผมกำลังพูดถึงไอ้นี่คือ เดลต้า B แบบนี้ด้วย อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะเพราะเดี๋ยวเวลาถามหาอันนู้นอันนี้แล้วเข้าใจผิด นะ สมมติถ้าผมมี จุด C อยู่แถวๆนี้แสดงว่า ถ้าผมวัดการเคลื่อนที่ของมันเทียบกับแนวเดิม ไอ้นี่จะเป็น เดลต้า C อย่างนี้ถูกไหม โอเคนะนี่เดลต้าก็คือการเคลื่อนที่ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราหา นะโดยปกติเราจะได้ใช้เดี๋ยวยิ่งวิเคราะห์โครงสร้างที่เป็น indeterminate เราจะได้ใช้ก็คือ อ่าการที่มันหมุนตัวไปหรือที่เราเรียกว่าเซตา ซีตาหรือความชัน คราวนี้พวกนี้เวลาวัดทั้งหมดนะครับวัดเทียบกับแนวเดิมงั้นสมมุติ ถ้าผมกำลังจะพูดถึงซีตา B ซีตา B ก็แสดงว่าต้องดูที่จุด B เนาะ แล้วเมื่อเราจะดูความชันมันแสดงว่าเราจะต้องลากเส้นสัมผัส ที่จุด B ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่า เส้นสัมผัส ใช่ไหมหรือว่าท่านไปอ่านในหนังสือภาษาอังกฤษก็อาจจะเจอคำว่า tangent ใช่ไหมสัมผัส อันนี้คือเส้นสัมผัสที่จุด B คราวนี้ถ้าเวลาเราพูดถึงว่า ซีต้าบอกว่าวัดเทียบจากแนวเดิมแสดงว่าคำว่าแนวเดิมของมันก็คือ แนวของคานตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วผมลากเส้นสัมผัสที่จุด B แบบนี้แสดงว่า เวลาเราผมพูดถึงซีต้าเนี่ย ผมกำลังพูดถึง นี่คือซีต้า B ใช่ไหม คุณจะเขียนเส้นนี้ก็ได้มันก็คือมุมเดียวกันนี่ก็คือ theta B เหมือนกัน โอเคเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ conjugate beam ในการหาใช่ไหมครับจะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถเขียนได้หมดคุณจะไปหา theta C ก็ได้ theta C แล้วคุณต้องไปลากเส้นสัมผัสที่จุด C เนาะ งั้นกระบวนการของเราก็จะมีอยู่สองส่วนใช่ไหมครั้งที่แล้ว อย่างแรกคือ เปลี่ยนโครงสร้างให้กลายเป็นคาน conjugate อันนี้เราเรียนวิธีการไปแล้วว่า เราจะดูที่ พวกขอบเขตทั้งหลายใช่ไหม จุดขอบเขต มี support ตรงไหนบ้างมีจุดต่อตรงไหนบ้างอันนี้เราจะเปลี่ยนมัน แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูก็จะพบว่า คานตัวนี้ที่เป็น fix ใช่ไหม ผมจะสร้าง สร้างคาน conjugate ใช่ไหมครับงั้นฝั่งที่มันเป็น fix มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นฟรีใช่ไหม งั้นผมมีคานอย่างนี้อยู่ อันนี้คือ A อันนี้คือ B ใช่ไหม ฝั่งที่เป็น fix ก็เปลี่ยนเป็นเป็นฟรีฝั่งที่เป็นฟรีก็จะเปลี่ยนไปเป็น fix ใช่ป่ะอันนี้คือ เราเปลี่ยนเป็นคาน conjugate แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ เราบอกว่า เราจะเอา bending moment ที่เกิดขึ้นบนคานจริงตัวนี้ หารด้วย อี ไอ แล้วมากระทำเป็นแรงบนคาน conjugate แสดงว่าผมจะต้องวิเคราะห์ หา bending moment บนคานจริงก่อน ใช่ไหม บนคานจริงเนี่ย bending moment หน้าตาเป็นไงครับสำหรับคานนี้ เป็นไง คุณก็จะพบว่า bending moment เนี่ย หน้าตามันจะเดี๋ยวเอาสีอื่น สีเขียว bending moment ก็ หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม ถูกป่ะ คุณจะได้ shear เป็น สามเหลี่ยม ใช่ไหมมี reaction ซ้าย ใช่ไหม shear เพิ่ม shear ลดลงเรื่อยๆไปจนถึงปลายคานนั้นลดลงแบบ linear งั้นพอ shear เป็นแบบนี้ปุ๊บ bending moment นะที่ support อันนี้ moment เป็นลบ มีค่ามากที่สุด ใช่ไหมแต่ค่าของ bending moment ก็จะ ขนาดจะลดลงเรื่อยๆโดย ช่วงแรกจะลดลงมากหน่อย เราจะได้หน้าตาของ bending moment หน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งเมื่อเราได้ bending moment แล้ว เราจะเอา bending moment ไปกระทำเป็นแรงบนคาน conjugate เห็น bending moment ตัวนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ค่าที่มันติดลบ ไม่ต้องไปเอาลบมาแต่รู้ว่าเมื่อค่ามันติดลบแสดงว่า มันจะชี้ลงมาแบบนี้ ใช่ไหม อ่ะฉะนั้นสมมติโมเมนต์นี้คือเท่าไหร่ มี แรงขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนิวตันระยะห้าเพราะฉะนั้นโมเมนต์ที่นี่ก็คือ ลบหกร้อย กิโลนิวตัน เมตรใช่ไหม งั้นถ้ามันลบหกร้อยที่นี่ก็จะกลายเป็นหกร้อยส่วน อี ไอ นะ ฉะนั้นสองอย่างเนาะ อันที่หนึ่ง เปลี่ยน จุดต่อ จุดรองรับใช่ไหมในการ ในการจะเปลี่ยนมาเป็นคาน conjugate อันที่สองก็คือ หา M นะหารด้วย อี ไอ กระทำเป็นแรงใช่ไหม บนคาน conjugate อันนี้คือสิ่งสองสิ่งที่ต้องทำ นะในกระบวนการที่สองกับกระบวนการที่สามใช่ไหมครับ เสร็จแล้วสุดท้าย ต้องการหาการโก่งตัวบนคานจริง นะอยากหาอะไรอ่ะ ถ้าอยากหาซีต้า ความสัมพันธ์ในทฤษฎีครั้งที่แล้วเห็นแล้วบอกว่าถ้าอยากจะหาซีต้าบนคานจริงให้หา shear บนคาน conjugate ที่จุดเดียวกัน ถ้าอยากจะหาเดลต้าบนคานจริง ให้หา bending moment บนคาน conjugate เพราะฉะนั้น ถ้าข้อนี้บอกอะไรนะต้องการหา ถ้าต้องการหา เดลต้า B อันนี้คือบนคานจริงใช่ไหม ต้องหา bending moment บนคาน conjugate ที่จุด B หาได้ไหม bending moment บนคาน conjugate นี่คือคาน conjugate ใช่ไหม มีแรงแบบนี้ก็ทำแล้ว หา bending moment ที่จุด B ได้ไหมครับ หาได้ไหม ได้ไม่ได้ ต้องหาได้ ถูกป่ะ อยากจะหา bending moment ที่นี่ก็ตัด section ที่ B ตัดที่นี่คุณก็จะเจอ แรงเฉือนและ bending moment ใช้สมการสมดุลหา bending moment จากแรงตัวนี้ คุณจะได้ bending moment บนคาน conjugate ที่จุด B ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ การโก่งตัวบนคานจริงที่จุด B โอเคป่ะ งั้นวิธีคิดเป็นแบบนี้อ่ะดูกันสักตัวอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปลองลงมือทำ สมมติอย่างในรูปนี้ ผมต้องการอยากจะหาการโก่งตัวในแนวดิ่งที่จุด B นะ คานตัวนี้มีแรงกดตัวเดียวแบบนี้อันนี้คงไม่ยุ่งยากมาก พอคาดการได้ว่า น่าจะโก่งตัวแบบนี้ ใช่ไหม สิ่งที่อยากจะหาคือการโก่งตัวในแนวดิ่งที่จุด B มันคืออะไรเขียนลงไปให้ชัดในรูป มันคือตัวนี้ถูกไหม งั้นถ้ามันเป็นตัวนี้ ถ้าจะใช้ conjugate beam ตามขั้นตอนเมื่อกี้อันที่หนึ่งคืออะไรครับ แปลงคานใช่ไหม จริงๆไม่ซีเรียสนะคุณจะแปลงคานทีหลัง คุณจะหา bending moment ก่อนก็ได้เพราะสองขั้นตอนนี้มันต้องเอามาใช้ด้วยกัน มันมาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้อันนี้ไม่ซีเรียส งั้นถ้าคุณแปลงถ้านี่คือ A นี่คือ B เมื่อกี้เห็นแล้วตัวอย่างนี้คงไม่น่ามีอะไรพิสดาร จาก fix ก็เปลี่ยนไปเป็น free ใช่ไหม จาก free ก็เปลี่ยนไปเป็น fix นี่คือ นี่คือคาน conjugate beam อันที่สองอะไร วิเคราะห์หา M วิเคราะห์หา M ของคานจริง ใช่ไหม ซึ่งในคานจริงอันเนี้ยคุณก็จะพบว่า bending moment เป็นไงครับ เราพบว่า shear มันเป็นบวกห้าใช่ไหมเฉพาะช่วงสิบห้าฟุตแรก มี bending moment ที่ support ขนาดเจ็ดสิบห้าทิศทางทวนเข็มนาฬิกาแสดงว่าผมจะเจอ โมเมนต์ ลบเจ็ดสิบห้า แบบนี้ใช่ไหม แล้วบวกห้าตลอดสิบห้าฟุตแสดงว่า ห้าคูณกับสิบห้าก็กลายเป็นเจ็ดสิบห้าเนาะ อันนี้คือหน้าตาของ bending moment ใช่ไหม งั้นพอเราได้อย่างนี้ ขั้นที่สาม ให้เราเอา M ส่วนด้วย อี ไอ ให้ไปกระทำเป็นแรงบนคาน conjugate ฉะนั้น คาน conjugate ผม หน้าตากลายเป็นแบบนี้ แรงที่จะมากระทำ บอกว่า เครื่องหมายไม่ต้องแต่เอาทิศทางมา เห็นไหม เนื่องจากว่ามันเป็นลบมันก็คือชี้ลง มันมีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบห้าอันนี้ต้องเป็น M หารด้วย อี ไอ แสดงว่าต้องเป็นเจ็ดสิบห้า หารด้วย อี ไอ ใส่ระยะเข้าไปให้มัน อย่างนี้ใช่ไหม ฉะนั้นอันนี้จะเป็นคาน conjugate ที่ พร้อมที่จะใช้ที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการไปหาการโก่งตัว ใช่ไหม งั้นพอเป็นขั้นที่สี่บอก ต้องการหา delta B ต้องหาอะไรครับ อยากได้ delta B บนคานจริง หาอะไร ก็ต้องหา bending moment บนคาน conjugate ใช่ไหม M dash ที่ไหน ก็ต้องที่ จุดเดียวกัน งั้นผมจะหา bending moment ตัวนี้ได้นั่นหมายความว่า ไม่ได้มีทางอื่น มีอยู่ทางเดียว ผมต้องตัด section ที่ B ถูกไหม ผมต้องตัด section ที่ B สิ่งที่ผมอยากจะหาก็เหมือนเดิม ที่ B มันก็คงมีนี่แหละ แรงเฉือน และ bending moment ใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่บอก คาน conjugate มันเป็นแค่เครื่องมือ คุณไม่ต้องไปวิเคราะห์หาทุกอย่าง คุณหาเฉพาะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องอยากจะรู้ เพราะฉะนั้นในคานนี้ถ้าผมไม่ได้อยากรู้ซีต้าผมก็ไม่ต้องไปหา V ผมก็หาแค่ M ใช่ไหมงั้นในการจะหา M ตัวนี้ที่นี้เป็นไงครับ เราใช้สมการสมดุล ถูกไหม สำหรับรูปนี้นั่นหมายความว่า รูปนี้ เดี๋ยวผมก็คงสามารถที่จะแทนมันด้วยแรงเดี่ยวตัวนี้ได้ใช่ไหม ซึ่งแรงเดี่ยวตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย เจ็ดสิบห้า ส่วน อี ไอ และคูณด้วย สิบห้า ถูกไหม อันนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ห้า ใช่ไหมนี่เป็นแรง ตำแหน่งของแรงนี้อยู่ที่ไหน อันนี้มันอยู่ที่ เซนทรอยของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม แสดงว่า ผมรู้ว่าไอ้นี่มันอยู่ที่ สิบฟุต เพราะฉะนั้น ถ้าคุณ take moment รอบจุด B ซึ่งมันอยู่ใน equilibrium เนี่ย นะ คุณก็จะมีอะไร เอ็ม บี dash บวกกับ ห้าหกสองจุดห้า ส่วน อี ไอ คูณด้วย ยี่สิบห้า ฟุต ใช่ไหม รวมกันเป็นศูนย์ แสดงว่า bending moment ที่จุด B จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่าไหร่ หกสิบสอง จุดห้า นะ ซึ่งเรารู้ว่า ไอ เอ็ม บี dash มันคือ delta B บนคานจริง ถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเราแทนค่า E ของวัสดุเข้าไป แทนค่า I ของวัสดุเข้าไป เราจะสามารถหาการโก่งตัวได้ และถ้าเราทำตาม sign convention คำว่า sign convention ก็คือเครื่องหมายใช่ไหม Sign convention ก็คือข้อตกลงเรื่องเครื่องหมาย ถ้าทำตามข้อตกลงเรื่องเครื่องหมายอย่างที่คุยกันมา เป็นลบแสดงว่ามันจะโก่งตัวลง ถ้าทำตามข้อตกลงเรื่องเครื่องหมายนะโมเมนต์ดัดเป็นบวกแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งหมด โอเคไหมแต่ถ้าไม่ทำตามเครื่องหมายนั้นก็เครื่องหมายนี้ก็จะบอกไม่ได้ โอเคเนาะ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงเวลามันจะมีค่า E ค่า I จริงๆสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจคือ หน่วยต้องสอดคล้องกัน หน่วยต้องสอดคล้องกันหมายความว่าไงเช่น ถ้าเกิดว่าแรงที่กระทำบนโครงสร้างมันเป็นกิโลนิวตัน ใช่ไหม ระยะทั้งหลายมันเป็นเมตร นะ เวลาเอาไปคำนวณค่า E ต้องอยู่ในฐานของกิโลนิวตันกับเมตรใช่ไหม ปกติเวลาให้ค่า E มาเนี่ยเช่นคุณตัวเลขที่คุณคุ้นเคยนะเพราะว่าเราใช้งานเยอะๆก็คือเหล็ก คุณอาจจะเจอว่าเหล็กให้ค่า E มาเท่ากับสองร้อยกิกะปาสคาล มันไปสัมพันธ์กับกิโลนิวตันแล้วเมตรยังไง นะ อันที่สอง ค่า I หรือที่เราเรียกว่า moment of inertia ใช่ไหม moment of inertia เนื่องจากพอคุณคำนวณหาโมเมนต์ทั้งหลายเมื่อกี้บอกหน่วยเป็นกิโลนิวตันกับเมตรแสดงว่า moment of inertia ต้องอยู่ในรูปของเมตรกำลังสี่ แต่ถ้าคุณไปเปิดสเปควัสดุคุณก็จะพบว่าเขาไม่ให้ค่าเมตรกำลังสี่ ส่วนใหญ่ก็จะให้ค่าเป็นเช่นเซนติเมตรกำลังสี่ หรือมิลลิเมตรกำลังสี่แปลงยังไง